คุณสมหวังอัศราศรีเนี่ย
อืม
ซึ่งผมรู้จัก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าก็อยู่ในส่วนกลาง เขาจะสนิทกับณัฐวุฒิณัฐวุฒิพาเขาเข้ามา และกับผมก็สนิทแล้วก็ก็ดีกัน มีอะไรมากมายกันในชีวิต
อืม
วันหนึ่งคุณสมหวังเนี่ยที่เขาออกมาตัดพ้อเนี่ย ว่าเขาถูกสรรพากร เรียกเก็บภาษีห้าร้อยเจ็ดสิบสองล้านจากเงินบริจาค ผมเองเนี่ยนะครับก็พูดตอบกรณีนี้คนเดียวเพราะไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะที่ทำได้นี่ก็นะครับประสานงานด้านหลังหมดว่าอะไรทำได้เนี่ยนะครับโดยไม่เกี่ยวคุณสมหวัง ว่าผมขอโทษคุณสมหวังด้วยที่ที่ที่มาอยู่ในองค์กรนี้และไปทำให้เดือดร้อน คนก็ดูเนี่ยนะครับคำตอบนี้เป็นจำนวนมาก และผมเจอกันครั้งสุดท้ายงานศพแม่คุณรังสีเสรีชัยเมื่อหลายปีก่อน คุณสมหวังก็มีชีวิตของเขาเองซึ่งความจริงแล้วก็อยู่ในฐานะที่ไม่ควรจะมายากลำบาก แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาตัดสินใจชีวิตเขาอย่างไรเพราะว่าเราเองก็ ไม่เคยได้คุยกันหลังจากนั้นเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันก็ยุติกันหมด คุณยศวลิตชูกล่อม
อืม
ซึ่งก็ผมเจอครั้งสุดท้ายวันที่เขาต้องคำพิพากษา คดีปล้นรถถังห้าปีสี่เดือนเนี่ย ในศาลเช่นเดียวกับ อดีตแกนนำคนอื่นๆนั่นแหละเจอตัวเป็นๆครั้งสุดท้ายแต่ผมก็นั่งบอกในรายการนี้ว่าเขามาลาผมก่อนหน้านี้ ร่วมสามเดือนแล้วนะครับ ขนของทุกอย่าง เขาขอไปใช้ชีวิตของเขาเอง ซึ่งผมต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีการจับโยงกัน
ใช่
อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณยศวลิตชูกล่อมเนี่ยหรือคุณเจ๋งดอกจิกเนี่ย เขาจะไปทำอะไรผมก็บอกอยู่แล้วว่า ก็ต้องรับผิดชอบกันเอง เพราะผมไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตอะไรเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่อง ของคุณเจ๋งดอกจิกคุณสมหวังนี่เขาไปนานแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจทางการเมืองของสองคนนี้ ก็เป็นความรับผิดชอบของสองคนที่เขาจะต้องอธิบายแต่ไม่ได้เกี่ยวกับผม
อือฮึ อืม
ผมก็ไม่ได้ไปด้วยนี่
ค่ะ
และก็ยังนั่งวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่เหมือนเดิมสามปออยู่เหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ต้องอธิบายตามความเข้าใจความเป็นจริงเนี่ยนะครับ กรณีที่สุนัยทีวีก็มาเฉียวๆกรณีแรมโบ้ต่อ
อืม
แรมโบ้เนี่ย เรียนรามด้วยกันก็ก็ไม่มีใครปฏิเสธว่ามันมันเรียนด้วยกันจริงอะแต่ว่ารุ่นนั้นเรียนประมาณสักสี่แสนคนนะหมายความว่าเป็นมหาวิทยาลัยเปิด เขาก็อยู่ช่วยงานภาคกิจสังคมจนกระทั่งมาพลังธรรมตอน นายกทักษิณลงผู้แทนครั้งแรกเขาก็อยู่มุมเขาไม่ได้อะไรกับผมหรอก จนกระทั่งมาเป็นผู้แทนไทยรักไทยและก็ตามลำดับ และก็มีความเห็นที่ต่างกันมากมายเหมือนกันมากมายแต่ปฏิเสธการรู้จักเพราะว่า ทุกคนที่อยู่ในนปชมันก็เป็นเพื่อนกันหมดแหละ
อืมใช่ใช่ใช่
ก็สู้กันมานะครับจะไปปฏิเสธยังไงว่าเขาไม่จะเป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนกันหมด
อืม
และทุกอย่างใครตัดสินใจอย่างไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลังจากเหตุการณ์ยึดอำนาจ ปีห้าเจ็ด และจนกระทั่งนี้นะครับมีการ จะเลือกตั้งปีหกสองเขาไป พลังประชารัฐในขณะนั้น รวมไทยสร้างชาติในขณะนี้แต่ผมก็ตอบในขณะนั้นว่าใครตัดสินใจทำอะไร ก็เป็นความรับผิดชอบของคนคนนั้น อดีตที่ผ่านมาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่ารู้จักกัน นายกรู้นายกทักษิณก็รู้จักแรมโบ้ไม่ได้ต่างจากผมนะเพราะว่าไปตั้งตำแหน่งพิเศษให้
อืม
เลขานุการส่วนตัวนายกรัฐมนตรีตั้งคู่กับอีโต้
อ
สองคน
ืมอีโต้อีสาน
อีโต้อีสานกับแรมโบ้อีสานเขามาพร้อมกัน
อืม
ก็เป็นการตั้งตำแหน่งที่ประหลาดเพราะว่าไม่เคยมีในสารบบ ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ตั้งเขาเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ผมไม่เคยอยู่ในซีกนี่นะครับบริหารอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นการจัดความสัมพันธ์เนี่ยเขาใกล้ชิดกว่าผมแน่นอน
ค่ะ
จนกระทั่งว่าเขาเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่กับทางนี้ ผมก็ไม่ได้มาทางนี้เพราะนายกทักษิณให้ไปช่วยพรรคเพื่อชาติ
เพื่อชาติอืม
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับตอนผมออกจากคุกเนี่ย ความจริงก็ไม่อยากจะเล่า ก็มีคนเนี่ยนะครับมาบอกมาเจรจากับผมเนี่ย ว่าคุณจตุพรติดคุกกันเหนื่อยมากแล้วนะ ปีกับสิบห้าวัน เห็นใจในโชคชะตา คุณจตุพรนอนพักสักพักไหมคือหมายความว่า พักผ่อนเถอะแล้วก็จะเอาตังค์มาให้จะได้ใช้ชีวิตอะไรมากมายไม่ต้องมาช่วยอะไรเขาหรอกแต่ว่าเหนื่อยมากเลยช่วยช่วยพักสักพักก็ยังได้
ขอให้พักหน่อย
ขอให้พักนะ ไม่ต้องมาช่วยเขาเลยแต่ว่าให้พัก ก็ตังค์ก็มากกันพอสมควรนี่พีทีวีตอนนี้ก็ใช้ไปหมดถ้าได้ถ้าเอาถ้าไปรับวันนั้น และไม่มีใครจะมาว่าอะไรคุณจตุพรได้เพราะว่าพักหรือว่าถ้าจะพูดก็เชิญชวนให้คนมาใช้สิทธิเลือกตั้ง มุมบวกมุมดีๆกันเอาไว้แต่ผมไม่เลือกหนทางนั้น ผมเลือกมาช่วยพรรคเพื่อชาติตามคำบอกกล่าวของนายกทักษิณจนกระทั่งชิบหายเนี่ย กรณีของแรมโบ้ เขาตัดสินใจอย่างไรที่ผ่านมาผมก็พูดเหมือนกับพูดกับกรณีคุณยศวลิตชูกล่อมหรือคุณสมหวังขณะนี้ เราไม่ได้เจ้าชีวิตระหว่างกันนะ แม้ว่าอยู่ใกล้ชิดก็ใกล้ชิดกันทุกคนนะเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนกันทุกคน คลุกคลีตีโมงเพราะมันร่วมกันต่อสู้ ในสมรภูมินั้นๆเหมือนเราอยู่บนเวทีพฤษภาปีสามห้าปีห้าสามก็ไม่ได้แตกต่างในเรื่องการความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่การตัดสินใจทางการเมืองใดๆนั้น เราเป็นเจ้าชีวิตใครไม่ได้ เราไม่มีปัญญาไปดูแลชีวิตใครได้ นะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลแต่ละคนก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวซึ่งเขาต้องรับผิดชอบตัวเอง
ค่ะ
ผมไม่ได้ไปบอกว่าเขาต้องไปที่ไหนอย่างไรทุกคนก็เป็นแบบนี้
อืม